ครับก็สวัสดีครับผมวันนี้มา ส่งลูกค้าเรียบร้อยครับผมวันนี้ก็เป็นรถสาลีลากของหกล้อร้อยสิบนะครับเป็นรถขนาดกลางนะครับ สำหรับใช้สำหรับ ยันมา ห้าสิบเจ็ดแรงม้านะครับ พอได้ใช้นะครับเห็นรถแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับรู้สึกว่าชอบแบบประทับใจครับตามที่ความต้องการนะครับ
ตามความต้องการที่สั่งอยู่เนาะ
ครับ
ครับผม
ฝีมืองานฝีมือประณีต
ครับผม
ครับ
ก็เราอยู่บ้านไหนครับ
อยู่ที่บ้านน้ำพุพัฒนาครับ ตำบลห้วยสีเสียดอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยครับ
ครับใกล้ๆครับไม่ไกลมากครับวันนี้
ไม่ไกลครับติดกับคุณหมิงครับ
ติดคุณหมิงครับ
จากคุณหมิงลงมาแค่สามกิโล
บรรยากาศสุดยอดมากเลยครับ
ครับ
กลางหุบเขา สุดยอดจริงๆครับ ไงก็ขอขอบคุณลูกค้ามากครับ สวัสดีครับผมมา
ครับ
หลังคุณหมิงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นน้ำตกเพียงดินเนี่ยฮะ ผ่านตรงเนี้ยท่อตรงนี้ก็คือน้ำตกเพียงดิน ที่จะไหลผ่านนะครับ ขึ้นเขานิดนึงครับน้ำตกเพียงดิน สามจะขึ้นไหวไหม รถเปล่าครับสามขึ้นไหวไหมมิตซู ดูสิดูสิ โอ้ยแรงอยู่แล้ว มิตซูคันแรงของเรา รถเปล่า สั่นเครือเลยอะ สองก็ไม่ได้ สองมัน สองมันช้าไป เพราะว่า <laughs> น่ากลัวครับไม่มีเพื่อนเลยดูสิครับนี่ไงครับน้ำตกเพียงดินเอ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย หลุมอะไรเยอะแยะไปหมด โอ้ มันหลุมมันเยอะครับ ขึ้นตรงไหนดีล่ะ ขึ้นแล้วจะลงได้ไหม โอ้โห โอ้โห นี่คือน้ำตกเพียงดินสวนหินผางามนะครับ ของจังหวัดเลย โอ้โห เกียร์หนึ่งครับสบาย น้ำตกเพียงดิน ถ่ายไม่ทันละ สนภูเขานี่น่าจะปลูกนะครับ โอ้ชันมากเมื่อกี้ผมตกใจเลย ไม่ผมกลัวหลุมไม่ใช่อะไรหรอก ถ้าชันแค่ไหนผมก็ไปแต่ว่าถ้ามันมีหลุมอ่ะมันจะกระโดดไงทำให้รถเสียหาย จริงๆก็ไม่น่ามาทำลายป่านะแค่ตรงเนี้ย ทำเพื่ออะไรเนี่ย สวนหินผางาม หรือคุณหมิงเมืองไทยนั่นเองนะครับ รถไม่ค่อยวิ่งนะดู ดูพื้นๆเนี่ยมันจะมี พวกหญ้าเถาเครือออกมา ไต่ออกมาข้างทางนะครับ เมื่อก่อนนี่โอ้ยก็บูมนะบูมอยู่สัก สิบปีที่แล้วนะสิบปีที่แล้ว แล้วก็จะมีภูป่าเปาะอะไรสักอย่างหนึ่ง จริงๆคุณหมิงเขาก็ มันต้องคนรักธรรมชาติจริงๆนะครับ ว่าต้องเดินขึ้นไปบนภูเขาเลย นะครับส่วนผมไม่เคยขึ้นไปครับ เต็มที่ผมมาอยู่ข้างล่างแล้วผมก็กลับ ผมเหนื่อย <laughs> ผมไม่สู้แล้วร่างกายก็สี่สิบกว่าปีแล้วฮะ บางคนเห็นว่าก็เรียกพ่อพ่อโอ้ยอ้าวพ่อก็พ่อ สังขารมันแก่ได้ทุกคนแหละ แต่คนเรียกพ่อนะบางทีหน้าตาเนี่ยผมว่าไปกับผมอีกนะ <laughs> คือแถวนี้นะหินมันจะเป็นเอกลักษณ์ของเขา ครับ หินเขาจะเป็นเอกลักษณ์ เนี่ยเมื่อก่อนเสียดายไหมฮะเนี่ยที่ ที่พักที่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังมีคนมาอยู่แต่ว่ามันก็ไม่บูม นะไม่บูมเหมือนเท่าที่ควรยิ่ง ช่วงเทศกาลไม่ใช่ช่วงช่วงสถานการณ์ โควิดอะไรเงี้ย มัน มันทำให้ หลายๆแหล่งท่องเที่ยวหรือหลายๆจุด สำคัญหรือพ่อค้าแม่ค้านะครับ นะฮะ เขาก็ขาดรายได้ไป ขาดเงินทุนที่จะมาพัฒนาดูดูดิหลุมเหลือมเต็มหมด เมื่อก่อนโอ้โหรถนี่จอดเต็มนะเสาร์อาทิตย์นี่ตรงนี้นะครับ แทบไม่มีที่จอดแทบจะฆ่ากันตาย แย่งที่จอดกันนะครับ เนี่ยหินก็จะตั้งตระหง่านอยู่แบบ อยู่ของใครของมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับหินนะครับเห็นไหม นะฮะแต่ละหินแต่ละภูเขาแต่ละป่า นะครับ ก็จะไม่เหมือนไม่เหมือนหินทั่วไปนะครับ ถ้าไปขวามือเขาเรียกว่าภูป่าปอก เมื่อก่อนเป็นดาวเรืองนะตรงนี้ตอนนี้เป็นป่ามันไปแล้ว นะฮะ เพราะว่า ไม่ไม่ไม่มีนักท่องเที่ยวละปลูกมันดีกว่า ขายได้ด้วยดาวเรืองก็ขายได้ครับแต่ว่าสมัยก่อนเขาให้ อ่าเป็นแหล่งเป็นที่ประดับนะครับ เนี่ยดูภูเขาเลยครับ สวยจริงนะคุนหมิงเมืองไทยเนี่ยไม่ได้พูดเล่นนะครับเนี่ย ท่านดูเอานะครับ ดูเอานะ สุดยอดมากเลย ผมยังชอบเลยขนาดผมคนภูเขาแท้ๆนะผมก็ยังชอบนะ จริงผมคนพื้นเพภูกระดึงนะครับขึ้นภูกระดึงมาแล้วประมาณสิบสองครั้ง แล้วก็ไม่อยากจะขึ้นอีกเลย พอพอเหนื่อยแล้วสมัยก่อนเป็นวัยรุ่นก็อาจจะได้ขึ้นอยู่ นะครับ หลังๆนี้ไม่ วัยรุ่นนะหายหมดแล้วครับ มาดูคุนหมิงกันนะครับ คุนหมิงก็เงียบเหงามากเลยนะครับ อันนี้ก่อนทางเข้านะ จะบอกว่าแถวนี้นะ ผู้หญิงเมืองเลยแถวนี้สวยนะจะบอกให้ ขาวๆทั้งนั้นเลยนะผมไม่ได้ลามกนะ ผมบอกให้ฟังคนเลยเขาจะขาวๆผิวสวยๆนะ อาจจะเป็นที่บรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่บ้านบรรยากาศอากาศนะครับ อ่า อืมแถวนี้มีแต่ยันมา เมื่อกี้ก็เพิ่งไปส่งก็เป็นยันมานะครับ ยันมา ยันมายันมา นี่ผมถ่ายกี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้เจ็ดนาที ผ่านมาแล้วเจ็ดนาที นี่ครับท่านใดที่ ยังไม่เคยมาก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ ได้เคยมาแล้วก็ เลื่อนผ่านได้เลยนะครับผม โอ้ย ลงไปนี่ก็เป็น ถนน ปรับเสียนนิดนึง สำหรับคนที่ไม่เคยมาก็จะเสียวๆหน่อยนะครับ สำหรับคนเคยมาก็จะ ชิวๆครับถือว่าขับมันเลยนะครับแต่ว่าอย่าประมาทนะครับ อย่าประมาทนะครับเพราะว่าถนนบางทีมันไม่ได้ รับองศาเอียงรับกับองศา โค้งเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแถวนี้ก็จะเป็น ถนน ชนบทนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันดีที่ว่าตอนนั้นน่ะ คุณหมิงก็ได้ รับการดูแลจากอบจ.นะครับจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ให้มาดูแลเรื่องถนนหนทางเป็นแหล่งส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็เลยได้ถนนดีนะครับต้องขอขอบคุณ อ่าจริงๆก็ธรรมชาติสร้างธรรมชาติแหละครับ นะ โอ้ขี้วัวเพียบเลย หลบนิดนึง โอเคครับหมดจุดที่จะให้รับชมแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ